คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมาพลชัยเกมมาสเตอร์ทีวีครับ ก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่น Hunger Game กันนะครับ กับพี่อัมเมอร์ ทีวีนะครับ ทุกคนจะรู้จักกันนะครับ นะครับ คนดังเลยนะครับ โอเค ครับ อยู่ทางนู้นฮะ นะครับ บอกก่อน นี่ฮะ อยู่กันเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะจริงๆนะครับ ก็เห็นพี่อันเข้าไปฮะ คนไทยเยอะจริงๆ โอเค skin อะ skin คลิปเนี่ย โอเค ที่เก็บมันน้อยยังไงไม่รู้ครับของผม อ่ะ ใช้ Wi-Fi นะฮะ ใช้ Wi-Fi นะ โอเค พี่เขาบอกให้ตามไปนะครับ รอครับรอ พี่เขาจะบุกไหม เอาพี่เขา เชิญนะพี่เร็วๆครับ โอ้โห ดูของดิ ครับ โอ้ยเหี้ย เกือบตายครับ เกือบตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายครับ ตาย ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบครับรบกวนที่จะกดไลค์ครับ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย